นะครับวัสดุอุปกรณ์ หนึ่งมีท่อนะฮะ แล้วก็มียางมีไฟแช็ก นี่นะ ดูครับดูดู งั้น ไปดูวิธีการทำนะครับ วิธีการทำนะ ผมจะมาทำให้ดูนะอย่างอื่นนะครับ ทำให้มันงอก่อนตรงท่อ เอามันงออย่างไร กะเอานะว่ามันร้อนแค่ไหนเอามือลูบๆดู ร้อนยัง เอาพอประมาณนะครับแล้วก็งอ เฮ้ยงอแล้วครับงอแล้ว มันงอแล้วทุกคนมันงอแล้วแล้วมันก็กลับไปแล้ว เอาถือไว้ก่อน ให้เป็นอย่างนี้ทรงเนี่ยเราจะเผารอให้มันแห้งนะครับ จากรอที่มันแห้งนะ คุณก็เอายางมาถักกัน ให้มันเป็น ลักษณะแบบนี้ ทำหลายๆอันนะครับ เว้ย ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น เราก็เอามาใส่โทรศัพท์ ด้านหนึ่งมุมหนึ่งก่อนนะครับ มันก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับตากล้องอยู่มาใกล้ๆหน่อยตากล้อง เนี่ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เราก็ไปแปะ เราก็อ้อมตรงท่อนะครับตากล้องดูสิทำเป็นงานหน่อยตากล้องมาซูม อย่างนี้นะครับ เราก็อ้อมมาติดอีกด้านหนึ่งเป็นด้านนี้ เราก็จะได้แล้ว นะ นี่คือเราทำเสร็จแล้ว ถ้ามันยังไม่แน่นเราก็ใส่หนังยางเพิ่มอีกนะครับ การทำงานของมันนะครับดูนะครับ อันดับแรกกดไปตรงเวลานะครับตั้ง เราก็ตั้งไว้ที่สามวินะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดถ่ายมันจะนับเวลาถอยหลังเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ
มาชิวมาชิว
ถ่ายรูปเพื่อนถ่ายรูป เย้ได้แล้ว มาดูรูปแล้วดูรูปนะครับมาดูรูป
โอ้ยไอ้เหี้ย คนรวยเลยครับ
เป็นไงครับ
คนรวยเลยไหม
มุมสูงแต่มันจะติดหนังยางหน่อยแต่มันไม่เป็นไรนะครับเราก็เอาภาพนี้ไปลง ได้นะ เดี๋ยวมาดู มุมสูง ถ่ายต้นไม้นะครับ
กดไม่ได้
อันนี้เราก็ สมมติเราจะถ่ายกิ่งตรงนั้นนะครับ เราจะถ่ายกิ่งเราก็เราเราไม่ถึงอยู่แล้วว่าเราตัวเตี้ยเราก็กด นี่นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับเนี่ยกิ่งที่เราหมายถึง อยู่ตรงนี้เราถ่ายแล้ว มันมันใช้งานได้ง่ายจริงนะครับนี่คือประโยชน์ของมัน สาสามารถถ่ายใกล้ไกลได้ ครับ
เรามาดูข้อดีและข้อเสียของ ไม้เซลฟี่กันนะครับ
ข้อดีของมันนะครับก็คือสามารถถ่ายมุมสูงแล้วก็มุมกว้างได้ครับ
ข้อเสียก็คือพกพายากนะครับ
ฟรีนะครับ
คือ มันถูกครับ
ประหยัดครับ
หาง่ายครับ ทำง่ายด้วยครับ
มันใช้นิดเดียวเองครับทำได้ทุกคนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so rough. No, you didn't have to stop so long. Have your friends collect your records and then change your number. Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know.